สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ วันทำงานของทุกๆคน รวมทั้งตัวพี่ด้วยนะคะ เด็ดกะเพราค่ะทุกคน ย่ำอย่างปีแดงตักขี้มากะ
นะ
ตัวตักขี้มากะ
เกี่ยวขี้หมาหญ้าใส่น้ำใส่เรียบร้อยหมดละ
อืม
ขี้หมา
เนื่อในว่าเก็บออมทรัพย์
ก็ไปเดียวเลยกะ มาเจ้าละ
เออ
ช่วยเตรียมกะ ไปหางัวเว้ย ไปงัว
ก็ว่าไปเก็บออมทรัพย์แล้วก็จะได้มาอันเฮ้ เก็บกี่โมงฮะ
เก้าโมง เดี๋ยวนี้เก้าโมงปลาย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเข้าไปกันกะ กินมาเพื่อเตรียมเลย อย่าตายมาก็เข้าเลย
เออ บอกว่าเอาไว้นี่อีวะ
ไปสั่งนี่ยัง
เข้าใจ
เหงือดเนาะ
มาเข้าใจ
ได้ยากินซื้อไข่พะโล้ให้เตรียมเนี้ย เข้าไงผมจะได้กินเลยนะ
ก็ยังกิน
ซื้อที่ส้ม กินข้าวที่ส้มสักห่อ
อืม
เตรียมกินตอนนี้ห่อ
กินเหียก้อนกะ ไอ้นั่นมันบะขายกะอีวะขายกะอีนะ
ไอ้อะ
ไอติมมันส่งน้ำแข็ง
ขายอยู่กะมันเหี่ยวได้มีกะ
อืม ขายเพื่อมบึกเขาสั่ง ของกิน
อืม ตัวก็จะได้ไปไหนแล้ววะ
อืม ได้ไปไหนอะ
ไปไว้ ข้างเตรียม นี่กินน่ะห่ออยู่
วันนี้วันจันทร์ตังโรงเรียนเขาก็ให้เตรียมต้อนรับนะกะ
อืม
ต้อนรับพระนะกะครูนะกะเปิดจะย่างมาถึงเพศกี่โมงมั้ง บึดเผื่อตีประชุมอยากกินข้าวก็โทรมาสั่งเนอะ
อืม
จะเงี้ยเงี้ยใส่กล่องไปส่ง เห็นละ
โอเค ถ้าเขาสั่งนะ
หืม
ถ้าเขามีก็อยากกินนะ
ก็มียำละซุปหน่อไม้อย่างก็มีละ
เจ้าเราไม่แรงอีก
หืม
เจ้าเราไม่แรงอีก
โอ้กินเหล้าเหรกะ
แรงมันก็ต้องมี
อี
ปีต้องปี
ปีหนึ่งกินแล้วก็ต้องเลี้ยงด้วยกะ
นะ
ต้องเลี้ยงเจ้าบ้านด้วยกะ
มาเลี้ยง ผู้กำการกินกันนะกะ
อืม
ทำงานปีตึกปี
อ๋อไม่เดี๋ยวนี้ครบปีกะทีเนี้ยนี่นะ
เออ
ปันผลอย่างตัวนี้น่ะ
การโกนเต็มปัด เก็บเนี่ยแล้วก็ปล่อยกู้กะ
อ๋อ
มันมีการผล
กะเพราก็ ใบนิดเดียวนะทุกคนดูสิ
ลองเขาล่ะ
เออ กินแล้วอะ กะเพราหน้าแล้งจะเป็นอย่างเงี้ย ดู ทักทายกันนะทุกคน เพื่อนๆ วันนี้ครูบาบุญชุ่ม เอ่อ จะเดินทางธุดงค์ผ่านหน้าบ้าน บ้านพวกพี่นี่นะ จะมาพักที่โรงเรียนห้วยสัก วิทยาคม เดี๋ยวว่าช่วงบ่ายๆพี่จะออกไปรอกับท่าน
ลงหันลงนี่ คุ้ม นั่นเนี่ยนี่ปีตึกปีกินเห็ด เงินเดือนกับทีนี้เสียสละ
อ๋อเป็นว่า เก็บออมทรัพย์ทุกเดือนกับอัน
ฮะ
ทุกเดือนกะของตัวเขา
อย่างทุกเดือน
ว่าทุกเดือนกะหรือว่าประจำปี ไม่เดียวเนี่ยตีไปนั่งอย่างกันเนี่ย
ปีไหนก็เสียกะ
บ่ได้เก็บทุกวันที่ห้าอย่างอีกอะ
ใจยังมันแม่บ้าน
อ๋อนี่นี่แม่บ้านอ๋อ แม่บ้านก็ต้องมีงบกะ เออ ยำสัก
ที่ดอกมันน่ะกะ
เออ ปกติหมู่สิบสาม หมู่สิบสามเขาก็ตึงสั่งเหรอ
ของไม่ ของใช่ของที่เป็นพวกเป็นถ้ามันนี่ก็มา เพิ่มอย่างนี้กะ
อ๋อ
ดอกมันนะ
เออ วันนี้อากาศดีนะทุกคน ลมเย็น อากาศดีไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้ากินเหล้ากินอย่างนี้เข้านี่อย่างเงี้ยแหละ
เรื่องนี้อ่างของเปิดทุกวันอ่ะ
ฮะ
อ่างอ่ะ
อ่างนี่นะ อ๋อเปิงเปิดตึกวันเลยกะใกล้ปีใหม่แล้วนะ ปีใกล้ปีใหม่แล้วเปิดเปิดให้คนจำเบ็ดตึงวันนะ มันมีอย่างเขาก็ไปจอมกันกะตึงวันนี่
ลงท่านอะ ลงในเฟซลงกลุ่มร้านอร่อยน่ะ
ไผ่ร้องอ่ะ มีข้าวมีอย่างตัวกะ
มีหมดอ่ะ
เออ
มีลาบมีซามีลูมีหมดอ่ะ
อืมอืมอืม คนคนก็หลายอยู่มาโหนะ พี่แดง คนก็หลายอยู่มาโห พูดถึงว่าคนที่ไปอ่ะ
จำอะไร
อืม เปิงอ่ะช่วงนี้เขาดูเงียบๆ โอเคนะคะทุกคนทักทายค่ะระหว่างวัน มีความสุขมากๆนะคะ